ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขนไก่ชายเดี่ยวไทย วิวกุลวุฒิฟอร์มสะท้านโลกผงาดมือสาม จากผลงานอันยอดเยี่ยมของ วิว กุลวุฒิวิทิตสารที่ผงาดคว้าแชมป์ชายเดี่ยว แบดมินตันไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมรับเงินรางวัล สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดหมื่นหกพัน บาทล่าสุดจากการจัดอันโลกแบดมินตัน วิว กุลวุฒิขึ้นรั้งมือสามโลกจารึกประวัติศาสตร์เป็นขนไก่ชายเดี่ยวไทยคนแรกที่มีอันดับมือวางสูงที่สุด โดยในรอบชิงชนะเลิศขนไก่ไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสาม วิวกุลวุฒิโชว์ฟอร์มสุดยอดเอาชนะลีชุกยิว มือวางอันดับ แปด ของรายการมืออันดับ สิบเจ็ด ของโลกจากฮ่องกงไปได้ สองถึงศูนย์ เกม อัปเดตอันดับแบดมินตันโลกล่าสุด ประเภทชายเดี่ยววันที่ หก มิถุนายน หกสิบหก วิวกุลวุฒิ ขยับจากอันดับ ห้า ขึ้นมารั้งมือ สาม ของโลก ทำให้วิวเป็นขนไก่ชายเดี่ยวไทยคนแรกที่ทำอันดับสูงสุดในแบดมินตันโลก ทำลายสถิติของแมนบุญยศักดิ์พลสนะ เคยทำไว้ที่มือสี่ของโลก เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบ